สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอชิรยานะคะ แล้วก็ โชว์ตัวหน่อยเร็ว อยู่กับใครคะ
พักฟันค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปขับรถเล่น แล้วก็ไปส่งคุกกี
ไป้แจกคุกกี้จาก Cheers Wine Bar นะคะ พอดีว่าวันนี้ได้คุกกี้มา จากCheers Wine Bar นะคะ แล้วก็เลยจะเป็นตัวแทนที่จะไปนำไปมอบให้กับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ใครอยากไปยกมือขึ้น เดี๋ยวไปรับ <laughs> ไปทำความดีซะหน่อย ไปสะสมแต้มบุญซะหน่อย เผื่อว่าจะส่งผลให้เราแบบ ได้สามีดีๆอะไรอย่างเงี้ย อธิษฐานเอา ช่วงนี้ใครอยากมีผัวต้องอธิษฐานเอาไปก่อน แคนดี้พร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลยแคนดี้
ก่อนอื่นเราต้องรัดเข็มขัดก่อน
มาดูซิว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
ใช่ เราจะหลงทางกันหรือเปล่า
ไม่รู้
ถ้าหลงหนูก็ช่วยบอกทางแม่ด้วยนะ โควิดมันน่าเบื่อมากเลยอะพาขวัญเขาเรียนก็เรียนออนไลน์ค่อนข้างหนักอะ ก็เลยจะพานางไปผ่อนคลายซะหน่อย ด้วยการขับรถเล่นเนี่ยค่ะ ความใฝ่ฝันของพาขวัญวันนี้ก็แค่แบบได้ออกไปข้างนอกนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้นางออกไปไหน นางไม่ได้เจอเพื่อนเลยมาเป็นเวลา1 เดือนแล้ว จำ <laughs> ล่าสุดพาขวัญบอกจำโลกภายนอกไม่ได้แล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะได้ออกมาข้างนอกแล้ว
สบายใจ
สบายใจ
ดีเพื่อนแคนดี้ก็อยู่บ้านด้วยไม่ได้เอามาด้วย
เพื่อนแคนดี้ก็อยู่บ้านเนาะ
แคนดี้มาคนเดียว
ตอนนี้ก็มีเพื่อนทิพย์แล้วลูกฉัน
มาเปิดเพลงกัน
ตอนนี้อยู่กับดีเจพาพิชชี่นะคะ คือ list ของนางเลือกมาหมดเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครนะคะ อมรรัตนโกสินทร์ เป็น เมืองที่ชื่อยาวที่สุดในโลกอะเอาจริง ติดไฟแดงแล้วนะคะ เราหวังว่าจะได้เจอใครสักคนหนึ่ง ที่เขามาติดไฟแดงร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ย ติดด้วยกัน
ขอ
พี่คะ ขอมอบขนมไว้ให้เป็นกำลังใจนะคะ โอ้ยไม่ต้องไหว้ค่ะขอบคุณอันนี้คือพี่เขาก็ให้ใหม่ทีนึง นี่ค่ะ ค่ะยังไงสู้ๆนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ให้พี่คนขับแกร็บไปเนาะ โอ้ยรู้สึกน้ำตาจะไหลอ่ะ ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบสครีเวนเนอร์จากเจี๊ยบไวบาร์ด้วยนะคะ ที่ส่งกำลังใจดีๆแบบนี้มาให้ แล้วก็เราก็ได้ทำความดีกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับโบนะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ อย่า ร้องมั่ว โพสต์มาโลนเซินเจิ้นนะคะตอนนี้ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้าถนนเดโชนะคะ ซึ่งถนนเดโชเนี่ยจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองเลี้ยวเข้ามาก่อน เราก็จะเลี้ยวตามเขาไป ตามเขาไม่หลงแน่ บอกเลย ขับตามเขาไปยังไงก็ไม่หลง จะผ่าไฟแดงแล้ว จากที่ขับตามเขาไป เขาไปไหนไม่รู้ ตามไม่ทันไง หลังจากที่จะขับรถไปแจกคุกกี้วันนี้น่าจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วแหละ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ ชอบพามาลำบากพาขวัญบอก เราก็จะมาปฏิบัติการขับรถตามคันข้างหน้าเหมือนเดิม <laughs> เขาไปไหนเราไปด้วยนะคะ นี่ สมมติตามคันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเราก็ตามอีกคันหนึ่งแต่คันนี้เขาจะไปไหนก็ไม่รู้นะ
กลับบ้านยังไง
ก็ดูเพื่อความบันเทิงสิมันจะคิดอะไรมากมายทุก อย่าไปเครียด อย่าไปเครียด
ต้องตาม
ใช่ กูหลงทางไงกูเอาไงดีนะก็เลยขับตามเขา เนี่ยนะคนฉลาดเขาทำงี้ วันนี้เราจะขับรถแบบมีน้ำใจนะคะ แล้วเราจะให้ทางคนที่เขาแบบฟึดฟัดฟึดฟัดออกมาได้ เราไม่รีบอยู่นะ เพราะว่าเราเป็นคนสวยและมีน้ำใจนะคะคอนเซ็ปต์คิดได้ยังไงนะ คันที่เราตามตอนแรกเขาหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ
ก็เลยตามคันนี้ไปเรื่อย
ใช่เราก็เลยไปตามคันใหม่แทนนะคะ
ๆแป๊บนึงนะ
ซึ่งคันข้างหน้าเขาอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่าเราตามเขาอยู่ อีฮ้อยเหมือนมึงเหงาอ่ะ มึงเหงาใช่ไหมมึงพูดมาเลยเฮียนี่เอาแต่ใจชิบหายเลยอีฮ้อยอีสันคอหมาทำไมมึงเป็นคนแบบนี้สันดานมึงนี่ คนชั่วๆอย่างมึงเนี่ย ตายไป10ชาติเกิดมาก็ชั่ว กูพูดเลย เกิดมายังไงก็เป็นคนเหี้ย เพราะมึงมันเหี้ย
เดี๋ยวขอไปดูแคนดี้ก่อน
นะลูกกูต้องไปคุยทิปกับแคนดี้แล้ว สวัสดีค่ะ เสี่ยบอย เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังเหมือนเดิม ช่องทางนี้คือเราจะร้องเพลงกันสดๆเลย You all will be my day one. They sail away I wanna I nothing by myself. You and no one else. Day one.